ห้องสมุดประชาชนอำเภอปรางค์กู่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปรางค์กู่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ
ห้องสมุดประชาชนอำเภอปรางค์กู่ภูมิใจเสนอ present บรรณารักษ์พาเรียนรู้ ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอปรางค์กู่ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมแหล่งเรียนรู้เชิงอนุรักษ์ พิพิธภัณฑ์ชาวกุยบ้านกู่ตำบลกู่แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล สวนซูนแซมทราย ตำบลตูม ก่อนที่เราจะไปเที่ยวชมแหล่งเรียนรู้เชิงอนุรักษ์จะพาไปทำความรู้จักกับร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธบุคคลผู้ได้รับฉายาว่า คนบ้าปลูกต้นไม้ และเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจมากมายให้คนรุ่นหลังเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของอำเภอปรางค์กู่ ชีวิตการเรียนรับราชการตำรวจ ร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธเกิดเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2489 ที่อำเภออุทุมพรพิสัยเป็นบุตรคนที่ 3 จากจำนวนทั้งหมด 6 คนพ่อแม่มีอาชีพชาวนาฐานะทางบ้านยากจนอาศัยอยู่ในอำเภออุทุมพรพิสัย จบการศึกษาที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ต่อมาได้ศึกษาในโรงเรียนพลตำรวจ 3 จังหวัดนครราชสีมา และได้สำเร็จหลักสูตรนักเรียนพลตำรวจจากนั้นได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจในปีพุทธศักราช 2511 ประจำสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองศรีสะเกษและต่อมาในปีพุทธศักราช 2513 ย้ายมาประจำสถานีตำรวจภูธรอำเภอปรางค์กู่ ฉายาคนบ้าปลูกต้นไม้ ดาบวิชัยเป็นที่รู้จักกันในสังคมไทยจากการเป็นผู้ปลูกต้นไม้มากกว่า 3 ล้านต้นในอำเภอปรางค์กู่จนสามารถทำให้อำเภอปรางค์กู่อำเภอที่เคยจัดว่าแห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งสู่ความเขียวขจีจุดเริ่มต้นการปลูกต้นไม้ของดาบวิชัยมาจากการที่เป็นผู้เติบโตมาในพื้นที่และเจ้าพนักงานสอบสวนรับรู้ถึงปัญหามาตลอด จึงเกิดความคิดที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ให้ดีขึ้นและจากความคิดของเขาทำให้เขาตัดสินใจปลูกต้นไม้เนื่องจากเห็นว่าจะผลที่จะตามมาจะเป็นผลที่ยั่งยืนเป็นประโยชน์ไปถึงคนรุ่นลูกรุ่นหลานนับตั้งแต่ พุทธศักราช 2531 เป็นต้นมาทุกเช้าและหลังเลิกงานดาบวิชัยจะขับจักรยานยนต์ตระเวนปลูกต้นไม้ไปตามพื้นที่ต่างๆในอำเภอปรางค์กู่โดยในระยะแรกชาวบ้านมองว่าเป็นคนบ้าและแม้ว่าจะถูกสังคมมองไปในทางนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจก็ยังปลูกต้นไม้อยู่เรื่อยๆพุทธศักราช 2541 สังคมเริ่มเห็นผลจากการปลูกต้นไม้ของเขาเกิดโครงการปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะเพื่อส่วนรวมเกิดขึ้น ได้แก่ รณรงค์ปลูกต้นยางนาเพื่อเอาไว้สร้างบ้านเรือน รณรงค์ปลูกต้นตาลซึ่งเป็นพืชสารพัดประโยชน์ รณรงค์ปลูกต้นคูณต้นไม้ประจำภาคอีสานและประจำชาติไทย รณรงค์ให้เปลี่ยนการทำนาปีเป็นไร่นาสวนผสม จนอำเภอปรางกู่กลายเป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์อีกทั้งต้นไม้ที่เขาปลูกนั้นสามารถสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในอำเภอได้อย่างเช่นถนนต้นตาลซึ่งปัจจุบันสามารถนำมาสร้างประโยชน์มากมายสร้างรายได้ให้กับชุมชน วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 วันรำลึกถึงครบรอบ 1 ปีของการจากไปของดาบวิชัยมีการจัดทำรูปเหมือนลอยตัวหล่อด้วยโลทองเหลืองขนาดตัวจริงเพื่อเปิดอนุสรณ์สถานดาบวิชัยสุริยุพิพิธภัณฑ์ชาวกุย คูอีมิวเซียม ตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำสกู่สวนวัฒนธรรมปรางกู่บ้านกู่ตำบลกู่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์คสล2ชั้นเพื่อสงวนรักษาวัตถุทางวัฒนธรรมและมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชนชาวกุย คูยคอมมูนิตี้เก็บรวบรวมวัตถุสิ่งของในท้องถิ่นสิ่งของเครื่องมือเครื่ององค์ใช้ศิลปหัตถกรรมและสนับสนุนให้เกิดพื้นที่ทางวัฒนธรรมใหม่ๆนำเสนอและจัดแสดงภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ชุมชนวัฒนธรรมชาติพันธุ์ชาวกุยสะสมอนุรักษ์สมบัติทางศิลปวัฒนธรรมของชาติและชุมชนให้คงไว้ในแผ่นดิน นี้ให้สูญสลายหายไปเป็นประโยชน์ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี ข้อมูลการจัดแสดงแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนที่1อาคารจัดแสดงชั้นล่างจัดแสดงดังนี้ ส่วนที่2อาคารจัดแสดงชั้นบนจัดแสดงดังนี้ โคกหนองนาโมเดลสวนซูนแซมทรายหุ่มดินชุ่มดาวตำบลตูมซูนหมายถึงสวนแซมหมายถึงน้องทรายหมายถึงพี่นางทวินทวีชาติ สถานที่ตั้ง33หมู่8บ้านรงระตำบลตูมอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ โคกหนองนาโมเดลสวนซูนแซมทรายเกิดการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การเกษตรของอำเภอปรางกู่ซึ่งเป็นผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านโคกหนองนาโมเดลสวนซูนแซมทรายเป็นการที่ให้ธรรมชาติจัดการตัวมันเองโดยมีนางทวินทวีชาติเป็นส่วนส่งเสริมให้สวนสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบซึ่งโคกหนองนาโมเดลสวนซูนแซมทรายเป็นแนวทางทำเกษตรอินทรีย์ที่สร้างชีวิตที่ยั่งยืนสวนซูนแซมทรายแบ่งออกได้ดังนี้ 1. โคกพื้นที่สูงดินที่ขุดทำหนองน้ำนั้นให้นำมาทำโคกบนโคกปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างตามแนวทางพระราชดำริปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา 2. หนองน้ำหรือแหล่งน้ำขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งหรือจำเป็นขุดคลองไส้ไก่ 3. นาจะปลูกข้าวอินทรีย์พื้นบ้านของอำเภอปรางกู่มีข้าวหลายสายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวไรเบอรี่ข้าวมะลิดำข้าวมะลิแดง
รู้อย่างนี้แล้วเตรียมกล้องให้พร้อมได้รูปสวยกลับไปเพียบ มาเที่ยวอำเภอปรางค์กู่กันเยอะๆนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม ช่อง Facebook และช่อง YouTube ห้องสมุดประชาชนอำเภอปรางค์กู่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมและข่าวสารห้องสมุดประชาชนอำเภอปรางค์กู่